ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง นีโอวินเนอร์ ทุกท่านนะครับ และผู้บริหาร นีโอวินเนอร์ นะครับ และประธานทุกท่านนะครับ ต้องขอบคุณจริงๆนะฮะ ขอบคุณจากใจมากเลยนะครับ ที่ผมได้มีโอกาสได้มานั่งพูดคุยในวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณที่ท่าน ท่านประธานนะครับ ที่ผลิตอาหารเสริม นะฮะ ดีๆมาให้ผม ได้บริโภคนะครับถ้าไม่มี นีโอวินเนอร์ ในวันนี้ก็คงไม่มีผมในวันนี้ นีโอวินเนอร์ ได้ช่วยผม มากมายมหาศาลนะครับ ได้ให้ชีวิตใหม่นะฮะ วันนี้ผมจะมาเล่า ข่าวดีให้ฟังนะครับ วันนี้ผมได้ไปตรวจนะไปตรวจร่างกายเช็คร่างกาย เพราะว่า จะตรวจประจำ ก็คือช่วงนี้หมอนัดห่างหน่อยก็คือสามเดือนนะครับ วันนี้ได้ไปตรวจปรากฏว่าหมอว่า แสดงความยินดีด้วยนะ คุณสามารถร่างกายคุณ เกือบจะเป็นปกติแล้วนะครับ ก็โอ้โหดีใจมากครับ นะ เพราะว่าหมอได้พูดคำนี้คือเลือดระบบเลือดอะไรมัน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  แต่ก่อนมันไม่มีภูมิ แต่ตอนนี้ผมมีภูมิคุ้มกันโรคแล้ว ก็มีภูมิแล้ว ร่างกายก็เริ่มสมดุลแล้วนะครับถ้าใครเข้าติดตามผมตอนที่ประธานเขาสัมภาษณ์เนาะที่ที่ที่ก่อนที่ผมได้กินเนี่ยร่างกายผมจะโอ้ตัวดำปีปากก็เน่า นะฮะปากก็เน่าหน้าดำตัวดำหน้าบวมนะครับแต่ตอนนี้กลับมาเป็นเริ่มจะเป็นปกตินะครับก็ประมาณสัก ถ้าให้คะแนนก็ประมาณสัก แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับหน้าตาก็เริ่มสดใสขึ้นสีผิวเห็นอย่างชัดเจนนะครับ เนี่ยฮะนี่คือคือเป็นสิ่งที่วิเศษมากนะครับที่ ชุบจากคนที่ตายแล้วผมนี่เปรียบเสมือนคนตายแล้วนะครับกลับมามีใบหน้าที่เป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็สดใสขึ้นดูสีผิวครับ เห็นนะ เนี่ยชัดเจนเลยนะฮะนะครับก็คลิปนี้อยากจะบอกนะครับขอให้พี่ๆเอาเป็นคลิปวิทยาทานไปบอกสำหรับคนที่กำลังสิ้นหวังเราบอกบุญต่อๆกันไปนะครับทุกวันนี้ผมก็ยังไม่หยุดบอกบุญนะผมก็ยังบอกต่อเนื่องต่อเนื่องนะครับเพราะว่าเอ่อคนที่กำลังสิ้นหวังเนี่ยกำลังหมดหาหนทางนะฮะคน ที่ไม่รู้จะเยียวยายังไงจะรักษายังไงนะฮะ ผมแนะนำเลยนี่อาหารเสริมลองเอาไปเปิดใจลองเอาไปกินดูแล้วจะได้ชีวิตใหม่อย่างเหมือนผมตอนนี้นะครับถ้าคนติดตามสภาพตอนก่อนกินเป็นยังไงและตอนนี้เป็นยังไงนะครับมันจะเปลี่ยนเปลี่ยนเยอะมากนะครับถ้าอีกหนึ่งช่องทางหนึ่งแนะนำให้เข้าไป ใน YouTube พิมพ์คำว่ามาดทุ่งใหญ่ฟาร์มนะครับเข้าไปดูได้เลยนะครับ ข้อมูลอยู่ในนั้นเลยตอนที่ผมเป็นหนักๆสภาพหน้าตาเป็นยังไงแล้วตอนนี้เป็นยังไงนะครับอยากจะฝากให้เป็นวิทยาทานเนาะ ตอนนี้ผิวเห็นไหมแต่ก่อนนี่แขนนี่พุพองเน่าหมดนะ ด่างหมดตอนนี้หมดแล้วครับปากเป็นสีชมพูแล้วนี่นะ แม่ๆนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณแม่ๆนะครับแม่ทุกท่านเลยนะครับและก็พี่ๆทีมงานเอ่ยที่คอยช่วยคอยแนะนำ ขอบคุณจริงๆครับ นีโอวินเนอร์ เนี่ยพี่น้องกันจริงๆครับพี่น้องล้วนเลยนะครับไม่มีใครที่ที่ไม่ไม่ช่วยนะฮะก็มีช่วยทุกคนให้กำลังใจทุกคนขอบคุณมากนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากวันนี้เอาข่าวดีมาเล่าให้ฟังนะฮะ ก็ใครที่ อยากได้ข้อคำแนะนำอะไรยังไงโทรหาผมได้ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง ห้า หก สอง ห้า หก เก้า นะครับโทรมาได้เลยนะครับยินดีให้คำปรึกษาสวัสดีครับ